คุณเบสคะเนลลี่อยากทุบทั้งหน้าเลย เพราะตอนนี้อะรู้สึกว่าร่องแก้มหน้าคล้อย
อืม
เหนียงอะคือไม่ชอบคือไม่ชอบความเป็นหน้าตัวเองอยากเป็นคนแบบหน้าตึง ไม่ใช่ตึงโบนะหน้าตึงแบบยก อย่างเงี้ยเราต้องใช้หน้าเนาะต้องออกสังคมเราเป็นคนมีสังคม อันดับแรกก็คือแบบ เหนียงแล้วก็เนี่ยยกหน้าคือช่วงขอบหน้าเนี่ยก็คืออยากทำคุณเบสว่าไง
จากที่คุณเนลลี่พูดมาถูกแล้วค่ะ คือจริงๆคุณเนลลี่อะเป็นคนมีกรอบหน้าอยู่แล้ว ก็คือสามารถทำได้ค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของการดูดไขมันเก็บกรอบหน้า ดึงหน้าเหมือนที่คุณเนลลี่บอกได้เลยค่ะ คือถ้าดึงหน้าเนี่ยตรงช่วงของร่องน้ำหมากเนี่ยมันจะกระชับขึ้นแล้วหน้ามันจะดูตึงขึ้นค่ะ
ใช่เลย
ก็จะหน้า V shape แบบหน้าเป๊ะเหมือนฟิลเตอร์ได้เลย ใส่ฟิลเตอร์ได
หรอ เหมือ้นพอสอจีนไหม
ใช
อ๋ออยาก่ได้เพราะว่าตอนนี้แต่งรูปเกินจริงเกินไงก็แบบอยากทุบบ้างแบบทุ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 บ
เป็นเรื่องปกติค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ต้องแต่งรูปกันอยู่แล้ว
แต่งหน้าไม่เก่งอะแต่งรูปเก่ง
ใช
ใช่ไม่เป็นไรก็เลยแบบเอออยากจะให้เขาเจอตัวจริงแล้วแบบเออตรงปกอะไรเงี้ยมันเลยจะแบบจะไปเกาหลี
่ อ๋อ
ไหนๆก็ไปแล้วก็แบบอยากทุบหน้า ก็เลยแบบเอออยากแบบเหนียง กรอบหน้าอะไรเงี้ยคืออยากให้ดูชัดขึ้นเพราะด้วยตัวเองอะมีคางอยู่แล้วก็เลยแบบตอนนี้คือเป็นกระเป๋อแก้มด้วยก็มีความกังวลหลายอย่างอาจจะเป็นแบบ
อืม อืม
ตัดกระพุ้งแก้มหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องไปปรึกษาหมอก็ทีนี้ก็เหมือนมันการผ่าตัดใหญ่เลยไหมถ้าเราทำขนาดนี้
อืม ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่ค่ะจริงๆการดึงหน้าเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างผ่าตัดใหญ่นะคะคุณเนลลี่กังวลเรื่องอะไรคะหมายถึงว่าหลังทำมา
การบวมก็ว่าจะถามอยู่ว่าเออถ้าเนลลี่อ่ะบวมมากอย่างเงี้ยทานเซตเจ็ดวันได้ไหมของคุณเบสอ่ะ
อืม เอาจริงๆอ่ะทานได้ไหมคือทานได้นะคะเซตเจ็ดวันแต่ว่า ถ้าเป็นเคสดึงหน้าหรือการทำหลายหัตถการพร้อมกันเนี่ยแอดมินเบสแนะนำเป็นเซตสิบสี่วันดีกว่าค่ะจะตอบโจทย์กว่ามาก
อืม เนาะ อ๋อเซตสิบสี่วันก็คือมันก็จะยืดระยะเวลาหน่อยเพราะเราทำเยอะทุบเยอะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วว่าค่ะทานเซตเจ็ดวันไปเนี่ยความบวมช้ำจะลดตั้งแต่เจ็ดวันแล้วแต่ว่า
อ๋อ
หลังจากที่ผ่านไปเจ็ดวันเนี่ยมันจะเป็นกระบวนการเข้าสู่การฟื้นฟูค่ะถ้าเราทานเซตสิบสี่วันไปเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นการลดความบวมช้ำแล้วก็ฟื้นฟูเร่งสมานไปในตัวด้วยถ้าแนะนำเลยนะคะแนะนำเป็นเซตสิบสี่วันค่ะจะตอบโจทย์
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
อืม
มาก
หิ้วไปเกาหลีเลย
อืม อ๋อก็คือ
ใช่ หิ้วไปได้นะ
ศัลยกรรมเสร็จก็ทานเลย
ใช่ค่ะเพราะว่ารีเมคอะพกพาง่ายมากเพราะว่ามีเคสที่แอดมินเบสนะดูแลลูกค้าแล้วลูกค้าไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีใช่ไหมคะลูกค้าก็พกไปเลยค่ะ
อืม
ตอนนี้โรงพยาบาลดังเกาหลีก็ใช้รีเมคนะคะ
ถูกค่ะ ใช
อื่ ม
งั้นต้อง ซี เอฟ แล้ว
แล้วจะบอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับเซตเจ็ดวันและเซตสิบสี่วันค่ะ
ค่ะ
รีบทักหลังบ้านนะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวทักหาแบบต้อง request ไหมคะว่าเป็นแอดมินเบส
ได้ค่ะเดี๋ยวแอดมินเบสดูแลเป็นพิเศษค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ได้ค่ะ